นี่คือ Gold Caviar เซรั่มครับ เป็นเซรั่มที่ขายดีของ Amado เลยนะครับ
บอกเลยตัวนี้นะครับอุดมไปด้วยในส่วนของสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับและอุดมไปด้วยในส่วนของสารสกัดจากทองคำ ยี่สิบสี่ เค ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใครที่มีริ้วรอยนะทาต่อเนื่องอย่างเป็นประจำผิวหน้าจะแลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแต่หลายคนอยากฟังอันนี้แล้วมันคืออะไรครับนี่คือเซรั่มซุปเปอร์ซีนะครับเป็นเซรั่มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีวิตามินซีจากส้มสามสายพันธุ์แล้วมี whitening อีกนะครับตัวนี้เจาะจงสำหรับคนที่อยากจะผิวสดออกจากบ้านซึ่งตัวนี้นะทาต่อเนื่องเนี่ยรูขุมขนจะกระชับขึ้นด้วยหลายคนบอกว่าอุ้ยพอมันเยอะอย่างนี้ทายังไงเฉลยก่อนนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยปรับไปเป็นทาก่อนนอนได้ในส่วนของโกเซรั่มแต่ส่วนวิตามินซีเซรั่มเนี่ยนะครับไปทาแบบว่าตอนเช้าก่อนแต่งหน้าได้นะครับวันนี้อนุญาตให้ค้าเลยนะจะเป็นเซรั่มโกเนี่ยนะครับหนึ่งขวดก็ได้แล้วก็จะเป็นแบบว่าเซรั่มซูเปอร์ซีสามขวดก็ได้นะโอ้แบบฉลองสินค้าใหม่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเนี้ยอย่างละสอง สองก็ได้หรือจะเป็นเหมือนเดิมเลยครับโกเซรั่มล้วนสี่ขวดก็ได้หรือจะเป็นสินค้าใหม่สี่ขวดเลยก็ได้แต่วันนี้ครับสี่ขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท